เป็นไงสบายดี
สบายดีเจ้าค่ะหลวงพ่อ
มาจากจังหวัดไออีสานใช่ปะ
พี่หนึ่งปกติก็มาที่นี่บ่อยอยู่แล้วหลวงพ่อ
เข้าใจแต่ว่าเขาบอกเขาไปดูแลแม่เนี่ย
เขาขึ้นไปดูแลยายครับ
แล้วมาขอบคุณหลวง
ยายเหรอ
จังหวัดเลย
พ่อด้วยเจ้าค่ะคุณยายออกจาก ICU เป็นเพราะหลวงพ่อ
เหรอ
<laughs> เป็นพ่อหลวงพ่อ
ใช่ หนูเอาน้ำมนต์หลวงพ่อไปหยดตรงมุมเตียงแล้วก็ทำสารพัดเลยเจ้าค่ะสลบไป3 วันไม่ได้สติเลย
เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่หลวงพ่อช่วยนั่นแหละค่ะใส่เครื่องช่วยหายใจหมอบอกว่า ไม่ปั๊มหัวใจแล้วนะไม่ช่วยแล้วนะให้ลูกหลานมาลายาย
รวมตัว
เสร็จแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเฉยเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เหรอ เหรอ
97เจ้าค่ะ
แล้วยายจำได้หมดทุกอย่าง
ปาฏิหาริย์จำได้ค่ะตอนนี้กำลังฝึกเดินเจ้าค่ะ
เหรอเหรอเหรอ
กลับบ้านแล้วเจ้าค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณบารมีหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เออดีเลย สาธุโมทนาด้วยขอให้ยายมีบุญญาธิการและก็อยู่กับลูกหลานด้วยไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ให้มีสติรู้ตัวตลอดสร้างบุญสร้างบารมีไปสาธุ
สาธุ
อันนี้ของแม่แอลเจ้าค่ะฝากมาให้หลวงพ่อลองซื้อมา3ไซส์เลยไม่รู้หลวงพ่อใส่ไซส์ไหน <laughs> ถ้า
เลือกเอาคู่หนึ่งใช่ไหม
ส่งมาจากอเมริกาเจ้าค่ะไม่มัน3ไซส์เจ้าค่ะไม่ทราบว่าหลวงพ่อใส่ไซส์ไหน
พี่แอลบอกว่า 3 ไซส์ ถ้าหลวงพ่อใส่ไซส์ไหนได้ให้หลวงพ่อไปไซส์ไหนไม่ได้
แต่ถ้า ให้อีอ้วนให้
ให้ผมกับอาเพีย2คนครับ
พ่อโอ๊ยเจ้า ต้องให้หลวงพ่อลองเจ้าค่ะแล้วก็มี อีกลูก มีอีกคู่หนึ่งอยู่ที่อเมริกาซื้อแล้วเจ้าค่ะแล้วก็จะลองจะดูว่าหลวงพ่อใส่ไซส์ไหนถ้าใส่ไม่ได้ก็จะเอาไปเปลี่ยนอีก
โมทนาด้วยเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวพี่แอลมา เดือนหน้าช่วงปลายเดือนครับ
ใครเป็นเจ้าของ รองเท้าได้รับแล้วอนุโมทนาด้วย
แม่จิรวรรณเจ้าค่ะจากซานฟรานซิสโกฝากมา
โยมจิรวรรณจากซานฟรานซิสโกใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวแอบดูเดี๋ยวต้องร้องไห้เชื่อไหม
อ้าว
โอ้ขนาดไม่แอบดูยังร้องไห้ทุกวัน
แม่หน้าเธอไปอยู่กับรองเท้า
ร้องไห้ทุกวัน หลวงพ่อ หนูต้องสวยขึ้นมาก
อันนี้เธอจะได้แสดงสัญลักษณ์ว่า
หนูต้องสวยขึ้นมาก
เธอแสดงสัญลักษณ์ว่าได้มาทำตาม
ขอบ
คำที่ขอร้องเรียบร้อยแล้วขอให้ได้
เอาแม่แอลหนูมาทำตาม <laughs> มาทำธุระให้แล้วนะเจ้าค่ะหอมดีเจ้าค่ะ <laughs> หลวงพ่อยังไม่ได้ลอง
สาธุโมทนาด้วย
แต่หลวงพ่อต้องบอกไซส์หนูด้วยนะเจ้าค่ะเพราะว่ามีอีกคู่หนึ่งที่อเมริกา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนนี้ก็ได้
มีของหลวงพ่อ
เขาอยากจะรู้ว่ามันเบอร์อะไร
แต่ถ้าใส่ไม่ได้เนี่ยจะต้องเอาไปเปลี่ยนเขาเจ้าค่ะแล้วก็แม่แอลจะหิ้วมาตอนที่กลับมาเจ้าค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสโอเคได้ละ
อันนี้เขาบอกว่าดี high quality แล้วก็ที่สำคัญเซลล์ด้วย หลวงพ่อจะลงไหมเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
จะลองเดินดู มันมี90 11เจ้าค่ะไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อ
อันนี้ใหญ่ไหมหลวงพ่อ
ฮะ
ใหญ่ใหญ่ไหมครับอันนี้หลวงพ่อใส่ได้พอดีไหม
ถ่ายเท้าหล วงพ่อได้ไหม
ไม่ใหญ่หรอกเพราะพอดีอ่ะ เบอร์10นี่แหละเบอร์ 11 มันจะใหญ่เกินไป
10เหรอเจ้าคะ ลองยืนไหมเจ้าคะเผื่อมันจะยืดหยุ่นหรือไม่คับหรือว่า
เป็นในแบบอีก
เป็นไงแบบ
ต่อไปมันจะยืด
เออมันอาจจะยืด มันเป็นยาง
ยืดตอนนั้นจะกลายเป็น
แล้วอ้วนใส่ไซส์อะไรปกติ
อันนี้มันเท้าใหญ่กว่า
ปกติอ้วนใส่ไซส์อะไร
ผมเท้าใหญ่กว่าหลวงพ่อ
11เหรอ อ๋ออันนี้น่าจะได้
42
นี่ก็ดีแล้วไง
อ๋ออันนี้พอด
นี่แหละ
ี
สบายเท้า
อันนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใหญ่หน่อยก็แต่คิดว่านั่น
นี่แหละแล้วก็สีมันก็ได้
ครับผม
หลวงพ่อเจ้าค่ะขอถ่ายรูปขออนุญาตเจ้าค่ะ
นี่เบอร์10ใช่ไหมเจ้าคะ
ดีแล้ว
ต้องนับ
ไอ้นี่ก็ไอ้คนตัวใหญ่ ไอ้นั่นก็ไอ้มิส
อีกอันหนึ่งของพร้อมเพรียงเจ้าค่ะ
เตอร์เพีย
ครับ
ไม่รู้ใส่ไซส์ไหนซื้อมา3 ไซส์
โอ้พอดีเลย
อันนี้ไซส์อะไรนะอ้วน
อันนั้นเบอร์ 10 11
10
อโมทนาด้วยเรียบร้อยแล้วขอให้บุญเกิดขึ้น
สาธุ
กับผู้ถวายด้วย
แล้วก็มีเพื่อนเจ้าค่ะอยาก